จ้าสำหรับเพื่อนคนใดที่กำลังรับชมในช่องแซ่บสะออนอยู่ อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์กดแชร์ ซับสไครบ์มุกดาด้วยจ้าเด้อและก็สำหรับช่องทาง Facebook กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้มุกดาด้วยจ้า มันจะได้เป็นขวัญกำลังใจให้มุกดาได้เฮ็ดคลิปต่อไปให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้าเนาะขอบคุณจ้า คำใหญ่ๆเลยจ้า อืม ตำเห็ดเข็มทองเนาะห่วย อื่นน้ำลายอวกเอือกเอือกเอือกอยู่กะ รอมันหมดแล้ว คำใหญ่ๆเลยจ้ะ อืม แซ่บสะออนChannel ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายและแฟนๆอันเป็นที่รักของมุกดา มื้อนี้ ตำเห็ดเข็มทองมาสู่กินจ้าผู้ใดก็คือเฮ็ดแต่ ตำเห็ดเข็มทองแถมมื้อนี้มุกดาก็เลยจัดเลยจ้า จัดตามใจแม่จ้ามื้อนี้เห็ดเข็มทองจ้าตำใส่ปลาหมึกอ่า ใส่หอยเชอรี่ใส่กุ้งแล้วก็ใส่ ปูดอง แล้วก็อีหยังอีกล่ะโอ้ยหลายอย่าง อ่าหมูย่อบ่ จ้านั่นละ สุดยอดจ้า รสชาติ สาใจตามแม่ตามใจแม่มุกดาเมื่อนี้ จ้า พริกทอดจ้ากินกับ กับระเบิดจ้า เตรียมตัวแล่นนี้ให้ท่านเด้อจ้าผู้ใดก็ได้เมื่อนี้มุกดาสิดึกระเบิดใส่ แล่นให้แตกวงกันเลยล่ะจ้าเมื่อนี้ จ้า ผักเข้าก็บ่หลายเด้อจ้ามื้อนี้ ออยอแอแยะบักแตงก็ซ้ำนี่แล้วก็มี ผักตังโอ เหลือแต่คลิปที่แล้วแม่จ้านี่ ต้นใหญ่ๆ ผักขึ้นช่ายหรือว่า ผักตังโอ มีผักขา ซื้อมาว่านสิเอามาไว้ใส่แกงหน่อไม้บัด ก็เลยบ่ได้แกงจักเทื่อก็เลยเอามากินกับตำบักหุ่งก่อนดอกก่อนมันสิเหี่ยวถิ่มเนาะจ้ามีดกับโอ๊ยนั่น มีดกะ บ่มีดึงเอา จ้า ผักขาจ้าผักขา คุณผักคุณขาจ้าผักเว้ามวนจ้า พูนนา มันก็มีมาเรื่อยๆแล้วแม่นทยอยทยอยออกมาแล้วแม่ในตู้เย็นแม่นบ่จ้า จ้า ห่อละสามปอนด์ห้าสิบจ้าห่อจังสิ เหลือใบห่อหนึ่งอยู่หาอยากแกงหยัง ตอนนี้ก็บ่ทันได้แกงละจ้าบ่ทันบ่เว้าหลาย ลงมือเลยจ้า สิบสามเปอร์เซ็นต์จ้ามื้อนี้ <laughs> สิบสามเปอร์เซ็นต์ <laughs> เอามันหัวด่วนไปโลดมื้อนี้ จ้า อืม พริกทอดจ้ะ เปิดไปช่องใดช่องใดก็มีแต่อัน ตำเห็ดเข็มทองมุกดาก็เลยจัดเลยมานี่ ห่วย มันสิยากตีสันตี จัดการเลยจ้ะ อืม ผักขา เอาให้ฝรั่งอยู่ นำบ่ได้กันนะมื้อนี้ เมียเปิดผักขา อืม จ้ะ น้ำมันไปหอยอยู่ข้างล่าง คำใหญ่ๆเลยจ้ะ อืม คลิปที่แล้ว เมนูตามใจลูก คลิปนี้เมนูตามใจแม่จ้ะ ปูจ้ะ อืม อืม หอยเชอรี่ มันแซ่บเลยจ้ะ มันยำกรุบกรุบดีไหม อืมสดน้ำน้ำเนาะ น้ำไปอยู่ข้างล่าง อืม กินเพลินเลยพี่น้องเอ้ย สามปอนด์ห้าสิบ ร้อยสี่สิบบาทร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบเจ็ดบาท ห่อหนึ่ง อืม บักพริกทำงานเหรอเด้อบัดนี้พี่น้องเลย มีเพื่อนๆถามมาว่า เป็นหยังช่องแซ่บสะออนคือบ่ลงคลิปทุกมื้อ ติดตามอยู่ มุกดายังบ่ทันได้ลงทุกมื้อเด้อจ้าช่วงนี้มุกดาจะลงแค่ จันทร์พุธกับศุกร์ช่วงนี้ ถ้าได้แต่ว่าในอนาคตนี่บ่แน่จ้าถ้ามุกดาผ่านกฎแล้วแต่ว่าช่วงนี้ ขอแค่สามมื้อต่ออาทิตย์จ้า ถ้ามุกดาครบพันซับมื้อใด มุกดาลงทุกมื้อให้ได้จ้าเด้อ sorry แต่ว่าช่วงนี้เอาคุณภาพไปก่อนเนาะจ้าสามมื้อต่ออาทิตย์เนาะ ขอบ ขอบคุณหลายๆจ้าที่ติดตาม อนาคตลงแน่นอนจ้าแต่ว่าตอนนี้ ยังบ่ลงจ้า ขอสามมื้อแต่อ้ออาทิตย์พอ เพราะว่า เอาเนื้อไปเอาเนื้อเนื้อไปเลยเนาะจ้าสามมื้อนี่เอาเนื้อเนื้อไปเลย อยากลงทุกมื้อล่ะ แต่ว่า ถ้าสิเฮ็ดแบบ เอาลงทุกมื้อก็ได้อยู่จ้าแต่ว่า มันนั่นจังไดล่ะมุกดาบ่มักเนาะมุกดามักแบบนี้แบบนี้แหมจ้า อยากเฮ็ดดีๆให้พ่อให้แม่ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มันยังคิดฮอดกันตัว แม่นบ่ เห็นหน้ากันทุกมื้อบ่คิดฮอดกันเด้ สามมื้อพ้อกันเทื่อนึงเอ้ยประมาณ สามมื้อต่ออาทิตย์พ้อกันมันคิดฮอดกันตัวจ้ะ อืม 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 หอยเชอรี่ จ้ะนะ ลองเบิ่งเทื่อแรกนี่ล่ะจ้ะตำเห็ดเข็มทอง เปิดไปช่องใดก็เห็นแต่ เขาตำเห็ดเข็มทองเนาะห่วย อื่นน้ำลายอวกเอือกเอือกเอือกอยู่กะ รอมันหมดแล้ว ปูดองจ้ะ อืมมันหลายหลาย อืม ติดแขวพี่น้องเลย มันก็บ่ง่ายปานใดเด้ล่ะจ้าเทิง เทิงเสิร์ฟ เทิงช่อง เทิงตบ โอ้ยเธอสิได้แต่ละคลิปยากหลาย แต่ว่าก็สนุกเนาะจ้ะ มันเป็นอีหยังที่เฮามักแหมจ้ะมันบ่เบื่อแหม คำใหญ่ๆเลยจ้ะ อืม พยายามเคลียร์ผักในตู้เย็น เดี๋ยวมันสิเน่าก่อนไหมจ้ะ ต้องรีบๆกิน You okay?
Yeah.
Where you going?
Just gonna go and check my bird feeder.
Alright.
I was uh, just talking with Mum and she said, "How's your phone up?" So.
Alright. คุณสามีตื่น เห็นเมียกินบ่กล้าเสียงดัง เดี๋ยวโดนด่าเตรียมตัว ทุกๆคน อืม ระเบิดนิวเคลียร์ อืม เขาท่าอยู่ พี่น้องเอ้ย คลิปที่แล้ว มุกดากะว่าสิกินจักแก้วเนาะ กินไปแก้วหนึ่ง เฮ็ดคลิปแล้วแล้วหมดกวดหนึ่งบ่รู้โตจ้ะ ถ้าได้กินมันติดลมจ้ะจ้ะ มุกดาเป็นจั่งซั้นล่ะ เที่ยวนี้ก็เลยกินสีแดง สีแดงทั้งหนักก็สีชมพูอีกได้บัดทีนี้ สิบสามเปอร์เซ็นต์ หัวทิ่มบ่อแล้วหมดกวด <laughs> อยากหัวตัว กวดนึงเนี่ย กินมัดกวดนึงเนี่ย เอาเบสิกเบสิกง่ายๆเนาะจ้ะ ถ้ามัดกวดนึงเนี่ย ไวน์แดงเนี่ย ซ้ำจะกินเหล้าขาวมัดเครื่องกวดแต่เอ้าเพียวๆ นักก็นั่นอีกก็บ่รู้จักหรอก หอยเชอรี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย อันว่างหันนี้กล้องมันมีปัญหาแม่จ้ะ อันคือสิบ่จบคลิปแล้วล่ะ อัน จังไอ้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะสำหรับมื้อนี้มุกดาก็ต้องขอกราบลาก่อนจ้าขอบคุณที่รับชมเนาะจ้าเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า